สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ วิกแตกอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม กับคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว เมื่อคืนที่ผ่านมา ที่งานประจำปีปิดทอง วันมหากตัญญูบุรพาจารย์ ณ วัดวังตะกู อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม และงานนี้เป็นงานที่น้องต้นข้าว เป็นแขกรับเชิญกับวงศรสุพรรณโชว์ด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้เรียกได้ว่า วัดแตกกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าทุกพื้นที่และก็ทุกหย่อมหญ้าแทบจะไม่มีที่นั่งและก็ไม่มีที่ยืนกันเลยนะคะ ผู้คนมาดูน้องต้นข้าวเยอะจริงๆเลยค่ะ และจากโพสต์ของพ่อแขกรำวงศรสุพรรณโชว์ยังได้โพสต์ยืนยันความปังของวงศรสุพรรณโชว์กับน้องต้นข้าวด้วยนะคะว่า เต็มทุกซอกทุกมุม คอนเสิร์ตต้นข้าวสุปรียา ศรสุพรรณโชว์ณ วัดวังตะกู อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม และในงานนี้ทุกคนในงาน และก็รวมถึงในไลฟ์สด ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คอนเสิร์ตในวันนี้ คะแนนเต็มร้อยพ่อให้ล้านหนึ่งเลยลูก สุดยอดยอดเยี่ยมมากลูก รักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้นะลูก ถ้าเล่นแบบนี้ติดกันงอมแงม หลงรักกันแบบงูหัวไม่ขึ้นแน่ ใครหลงมาดูมาฟัง ถ้าติดแล้วคงเลิกตามยากมาก และบนเวทีในวันนั้น น้องต้นข้าวยังได้พูดประโยคที่ทำเอา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ต่างก็ฮิวใจไปกับน้องต้นข้าวตามๆกันเลยนะคะ นั่นก็คือ หนูไม่คิดจริงๆเลยนะคะว่าจะมีคนรักคนเอ็นดูหนูมากขนาดนี้ หนูต้องขอขอบพระคุณแฟนเพลงทั่วประเทศมากๆเลย ทั้งที่อยู่ที่นี่และก็อยู่ทางบ้าน ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคำติชมของพ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวันไหน งานไหนยังไงก็ตาม หนูและก็ทีมงาน เราทำเต็มที่เสมอทุกๆงาน เพื่อต้องการที่จะให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลง มีความสุขที่สุด แต่ถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทีมงานต้นข้าวสุปรียารวมถึงตัวหนูเอง ก็ขอนำเอาคำติชมทุกๆคอมเมนต์ ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อความรักความเมตตาที่พ่อพ่อแม่แม่มีให้และก็มอบให้ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ และน้องต้นข้าวพูดหวานแบบนี้นะคะ จะไม่ให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่รักจนหลงหัวปักหัวปั๊มได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชม และแอดก็จะพามาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ น้อมรับคำติติง แก้ไขปรับปรุง ต้นข้าวไม่ทำให้ผิดหวัง รักหนูมากมายเลยลูกสาว ค่ำคืนนี้ไร้ที่ติ และก็คอมเมนต์นี้นะคะ ต้นข้าวคนเดิมคนดีลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่กลับมาแล้ว วันนี้การแสดงหน้าเวที ทั้งร้องทั้งเต้นทำได้ดีมาก ไม่มีขาดไม่มีเกินเลย หนูเป็นคนที่ร้องเพลงสดๆ หน้าเวทีได้ละเอียดมากลูก และก็ร้องได้เพราะมากวันนี้ ร้องยังกระเปิดแผ่นเลย ชื่นชมลูกสาว และก็ทีมงานหลังบ้านของน้องมากๆ ที่เอาคำติชมของพ่อพ่อแม่แม่ไปปรับปรุง วันนี้หนูสุดยอดมากเลยลูก หลังจากที่เมื่อคืนติไปเยอะ วันนี้กลับมาขอชมมั่ง นี่คือคอนเสิร์ตหนึ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่ลูกเคยเล่นมา เท่าที่ลูกเคยเล่นมา ลูกตั้งใจไม่เล่นเยอะ ไม่เหม่อ มีสมาธิกับบทเพลงที่ร้องตลอดชั่วโมงกว่าๆ และนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ลูกควรร้องเพลงหวานๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อยกให้หนูเป็นมือวางอันดับหนึ่ง รักษามาตรฐานแบบนี้ไว้นะลูก รับรองว่าไม่มีใครโค่นหนูลงได้ คะแนนเต็มร้อยพ่อให้ล้านหนึ่งเลยลูก และเมื่อคืนแอดก็ได้ดูไลฟ์สดของน้องต้นข้าวด้วยนะคะ แอดเชื่อว่าหลายท่านต้องเห็นด้วยกับแอดว่า การแสดงคอนเสิร์ตเมื่อคืน top form มากเลยค่ะ แสดงได้เป็นธรรมชาติ และก็แสดงเป็นตัวของตัวเองดีมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะพูดไม่ได้นั่นก็คือ ภาพการประกวดบนเวทีของน้องต้นข้าวในวันนั้น เมื่องานบนเวทีประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ที่งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแค ซึ่งก็ได้มีคลิปวิดีโอนี้เป็นไวรัลอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือคลิปนี้ที่เป็นสาวน้อยคนหนึ่งใส่ชุดนักร้องสีชมพู ร้องเพลงบนเวที และถึงแม้ว่าในคลิปนั้น ภาพจะเป็นเบลอๆเห็นเธอไม่ชัด แต่พอได้ยินเสียงร้องเท่านั้นนะคะทำเอา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ถึงภาพจะเบลอๆไม่ชัด แต่เสียงนี้คือใช่เลย มีคนเดียวในประเทศนี้เท่านั้นแหละค่ะ ที่มีน้ำเสียงแบบนี้ ไม่ต้องเห็นหน้า แค่ได้ยินเสียงที่ไหนยังไงคนก็จำได้ เพราะว่าเสียงนี้เป็นเอกลักษณ์ของน้องต้นข้าวจริงๆ และการประกวดในวันนั้น ย่าของน้องต้นข้าวยังได้โพสต์ด้วยว่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลัง และคอยสนับสนุนในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ และในวันนั้นน้องต้นข้าวก็ได้รางวัลรองอันดับหนึ่งมาครอง โดยน้องนะคะได้รับเงินรางวัลไปถึง สามพัน บาทกันเลยทีเดียว เก่งมากๆเลยนะคะน้องต้นข้าว และตัดมานะปัจจุบันนี้น้องต้นข้าวได้กลายเป็นศิลปินนักร้องเต็มตัวแล้วนะคะ ภายในระยะเวลาเพียงแค่เจ็ดเดือนเท่านั้น และในวันนี้น้องต้นข้าวยังได้พูดถึงการประกวดในวันนั้นด้วยว่า มีบางเรื่องที่หนูอยากจะเล่าให้ฟัง วันนี้เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เลยนะคะ ที่กาญจนบุรี ที่เมืองกาญบ้านหนู เขามีการประกวดร้องเพลง และเป็นงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว และก็ทุกๆปีก็จะมีการจัดประกวดร้องเพลงพ่อพ่อแม่แม่จ๋าต้นข้าวสุปรียาเมื่อปีที่แล้วยังร้องเพลงประกวดอยู่เลยอยู่ในรายการของงานสะพานหนูได้ร้องเพลงสองเพลงคือเพลงช้าและก็เพลงเร็วซึ่งครูนิวให้ร้องเพลงช้านั่นก็คือเพลงกลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อนของแม่สุสุนารีราชสีมาและก็เพลงเร็วชื่อเพลงว่าคุณไม่รักทำไมไม่บอกและปีที่แล้วย้อนอดีตไปถ้าจำไม่ผิดคนที่เลือกเพลงให้หนูก็คือครูนิวและคนที่เป็นกรรมการก็คือครูนิวแล้วหนูก็ได้รางวัลรองอันดับหนึ่งมาครองบรรยากาศในวันนั้นทำให้หนูนึกย้อนไปเหมือนหนูอยู่บนเวทีประกวดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันนะคะในวันนี้ก็คือมีแฟนเพลงที่รักหนูที่สนับสนุนหนูให้กำลังใจหนูหนูก็ไม่คิดจริงๆนะคะว่าเวลาผ่านไปไม่ถึงแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นต้นปีกับปลายปีจะทำให้หนูมีคนรักมีคนเอ็นดูเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้หนูต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอขอบพระคุณแฟนเพลงทั่วประเทศทั้งที่อยู่ที่นี่และก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะและแอดก็คิดว่าน้องต้นข้าวมาไกลมากเลยนะคะคุณผู้ชมจากสาวน้อยประกวดใส่ชุดสีชมพูในวันนั้นกลายมาเป็นศิลปินนักร้องที่โด่งดังในวันนี้และก็ได้มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตมีการแซวๆหยอกๆน้องต้นข้าวด้วยนะคะว่าก่อนที่จะหยุดการแต่งตัวที่เซ็กซี่ลูกสาวเราก็เคยสุดมาก่อนเหมือนกันค่ะ และก็คอมเมนต์นี้นะคะพ่อขออย่านุ่งสั้นไม่เอาและก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้วยนะคะว่าอันนั้นเมื่อก่อนค่ะแต่ตอนนี้น้องเป็นสาวเท่เฟี้ยวมากเฟี้ยวมากน้องค้นพบตัวตนที่แท้จริงแล้วฮ่าฮ่าฮ่าน้องเคยบอกเมื่อก่อนหนูไม่ได้แต่งตัวแบบทุกวันนี้นะจ๊ะฮ่าฮ่าฮ่าและก็คอมเมนต์นี้นะคะประสบการณ์ทำให้แข็งแกร่งสุดยอดมากและมาณปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องต้นข้าวมีคิวงานที่งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สอง คิวงานกันเลยนะคะเริ่มจากคิวงานวันแรกในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับน้องต้นข้าวเต็มวงพร้อมกับ backup ดนตรีสดวงคารามายแบนด์ดนตรีสุปรียาแบนด์ที่บูธโตโยต้ากาญจนบุรีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปและก็เป็นคอนเสิร์ตชมฟรีด้วยนะคะและต่อมาคิวงานที่สองที่งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควกับวงสอนสุพรรณโชว์ต้นข้าวสุปรียาคอนเสิร์ตในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนเวลาในการแสดงรอทางเพจของน้องต้นข้าวแจ้งอีกทีนะคะฝากกดติดตามช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ